ำงานหนักเยื่อหุ้มหัวใจก็ทำงานหนักทุกอย่างหลังเที่ยงมาเนี่ยลำไส้ระบบดูดซึมก็ไม่ทำงานแล้วเขาเริ่มพักแล้วแต่เราดันโทษทีแดกนะครับ
อืม กิน <chuckles> ครับ
เออ ฟาด
อา ครับ
เขาให้ fast F A S T fast
ครับ
แต่ของเรา fast
ครับ
ฟาดคือภาษาไทยคือแดก
ฟาด <chuckles>
แดกเยอะมาก
ครับ
แล้วมันจะไม่ป่วยทำไงอ่ะ
อืม
แล้วปรากฏว่าทุกวันนี้นะโต้รุ่งเพียบเลย
อา ใช่
มันมองเห็นความป่วยแค่คิดก็รู้ว่าป่วยแล้วออกกำลังกายตอนเย็นไม่ต้องพูดถึงเลยนะพอมืดแล้วคุณจะออกกำลังกายไงยกคัทเอาท์เลยเอาให้ออกออกนะออกไม่ได้เพราะธรรมชาติบังคับแต่ตัวนี้มันมีเทคโนโลยีก็พาให้
อา
ป่วยเราจะอยู่แบบแข็งแรงโดยใช้เป็นโบราณนะใช้สิ่งที่ดีๆของอดีตกับสิ่งที่ดีของปัจจุบันมาใช้เราจะมีชุมชนที่ตรงเนี้ย
ครับ
มีห้องส่วนกลางที่มีเน็ตแรงๆแต่พอไปชุมชนแล้วไม่มีเน็ตไม่มีคลื่นแล้ว
แต่เขาก็โฆษณาให้ออกกำลังกายตอนเย็น อันนั้นผิดใช่ไหม?
อันนั้นเรื่องของเขาเราจะพวกนั้นออกเยอะๆดีเราเราออกตอนเช้าไง
เราจะได้เอาที่มัน
เราเอาที่มันไงเออ
<laughs> โอเค
ดีเราเห็นด้วย
เออเราเรายุให้มันออก
ไปค้านก็ไม่ได้ไม่ได้ยุ
ใช่ๆ ๆๆ
ไม่ได้ยุ
เออ ไม่ยุ เรา
เราก็พูดว่าตรงนี้ดี
เรารอรอ รอ
ใครอยู่ฝั่งเราเราก็จะได้ที่ของเขา
ใช่ ๆ ๆ
ถ้าเขาแข็งแรงก็คงไม่มีใครแข็งแรงนะเออออกอะไรตอนเย็นก็กินน้ำ
ครับ
แล้วไปฉี่กลางดึก
อา
แล้วก็ไปกินอาหาร
ครับ โอ้โฮ กินเยอะเดี๋ยวมันไปฉี่นะอาจารย์ กินน้ำเยอะ ๆ
ก็นี่ไง
ฉี่กลางคืนนะ
มันผิดผิด organ clock อวัยวะของเรามันไม่ได้
อืม ครับ
ซึ่งคุณค้านกับตัวออร์แกนของเราอวัยวะเนี่ย
อา ใช่
คุณคุณใช้ร่างเขาแล้วคุณค้านกับเขา
อาใช่
มันไม่ได้นี่ smart contract นะ
ใช่
ตับมันบอกต้องทำอย่างนี้นะหัวใจก็ทำอย่างนี้นะแต่เราไม่
เปลี่ยนไม่ได้เหรออาจารย์ เปลี่ยนให้มันไปทำงานอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
มันออกแบบ
เปลี่ยนกะมัน <chuckles> เปลี่ยนกะหัวใจ
มันเป็น decentralized เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
นั่นไงครับ
ถูกออกแบบมาแล้วแก้ไขไม่ได้
อา
แก้ไขไม่ได้นะ
ไปบอก เฮ้ย นี่หัวใจไปทำงานเวลานี้ที อย่างงี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้แต่หัวใจบอกรักคนนู้นคนนี้ได้
อา ครับ
แต่ถ้าเป็น physical เนี่ยไม่ได้
ครับ
ทีนี้ไปรักคนนู้นคนนี้มากก็มีน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจเป็นตัวเปลี่ยนอีก
อืม
อา
เออก็ต้องคือหัวใจถูกออกแบบมาต้องมีความรักอย่างเดียวห้ามมีเอ่อตรงกันข้ามคือพอเขาไม่รักเราก็จะแค้นไม่ไม่มีห้ามแค้นหัวใจออกแบบนะหัวใจสีชมพูออกแบบมารักบริสุทธิ์เสียสละ
แสดงว่าถ้า ถ้าเราไม่ทำตามเขาเนี่ย
เออ
มันต้องมีปัญหาแน่
หัวใจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องของอารมณ์
อ๋อ โอ้โฮ นี่แสดงว่าสุด ยอด เลยนะอาจารย์
ทำไม
ไม่เคยมีใครได้ยินผมผมไม่เคยได้ยินแบบนี้ครับ
น้ำหล่อเลี้ยงหัวใจ มันมีมันจะเป็นสีแดงเพราะตามอารมณ์
อืม
แล้วเสร็จแล้ว
อืม
เนี่ยหัวใจผมเนี่ยเป็นสีชมพูนะผมรัก
อ๋อ นี่คนโบราณเขาถึงบอกว่า นี่นะ หัวใจสีชมพู
เออ
อ๋อ
สีชมพูจริงๆที่ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ คือเปลี่ยนไม่ได้
เพราะหัวใจเรารักพระพุทธเจ้าแล้วเออ
อา
ใช่ไหมแล้วก็เราก็จะหาคนไปกับเราเป็นนางแก้วแต่ต้องเอาอีแก้วไปก่อนแล้วก็แก้วหน้ามาแล้วก็ค่อยเป็นนางแก้ว
ครับ โอ้โฮ <chuckles>
เอาคุณจะหานางแก้วง่ายๆไหมอ่ะถามจริง ใช่ไหม
อ๋อใช่ ๆ อาจารย์
เอออีแก้ว แล้วก็นะแก้วนาม้า เดี๋ยวเดี๋ยวสวยเดี๋ยว <laughs> แล้วเสร็จแล้วค่อยเป็นนางแก้วใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
เออ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยจะได้ไม่ป่วย
เออ อา แล้วอารมณ์ เมื่อกี้บอกเรื่อง เรื่องอารมณ์ใช่ไหมอาจารย์
อารมณ์เนี่ยเราห้ามไม่ได้
อารมณ์ อา
นะครับ เรื่องของ physical ก็คือเดินบันได เวลามีอารมณ์ปุ๊บ คุณไปเดินให้หายใจยาวๆปุ๊บ พออารมณ์ทุกอารมณ์เนี่ยทำให้เราหายใจสั้นดีใจเสียใจทุกอารมณ์เนี่ย
อา
ถ้าเราก็จะปรับลมปราณให้เป็นกลาง คุณลงไปเดินดูเนี่ยเดินปุ๊บอารมณ์อื่นคิดไม่ได้มีแต่อยู่กับลมหายใจอย่างเดียวเลยเขาบอกอยู่กับลมหายใจไม่อยู่สักทีไปเดิน เคยไหมล่ะโอ้โหไม่ไม่อยู่ก็ต้องอยู่วะ
ครับ อา
เขาบอกให้อยู่กับลมหายใจ ไม่อยู่ ใช่ไหม
ครับ
สรุปไม่ต้องพูดอยู่แน่นอน พออยู่ปุ๊บถ้าเรามีธรรมะอยู่เรายกขึ้นละขึ้นพิจารณาได้เออ
พิจารณาเลย
ตอนพิจารณาตอนอารมณ์หายใจสั้นไม่ไม่ได้มันเข้าข้างตัวเอง
อา มันบังคับด้วยตัวมันเองเวลาเราก้าวนะครับ
อืม ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ
ผมอุตส่าห์เอาสิ่งที่ทันสมัยเขาจะเขาจะมาฟ้องร้องเอาเลย มันสัจจะ
ครับ
เออ แต่ที่แน่ปราโมทต้องมาร่วมกันทำชุมชน
โลก ครับ
เห็นไหมแล้วก็ให้ฟ้องปราโมทอีกคน
ได้ครับ <chuckles>
เออฟ้องร้อง คุณจะดังต้องถูกฟ้องร้องนะ
ครับ
เออ
จริง ๆ แล้วอาจารย์จะพูดประจำนะว่า
เออ
อ่า หมุนสมองให้ทันสมัย
ใช่
จริง ๆ แล้วมัน
จนไหนหลายคนเอาไปใช้นะหมุนสมองให้ทันสมัย
อาใช่ครับ จริง ๆ แล้วมัน
มันหมุนสมองให้ทันสมัย ถ้าพูดภาษาบาลีก็จะง่วงปรโตโคสะโยนิโส
มนสิการ
มนสิการ สรุปก็คือหมุนสมองให้ทันสมัย
ครับ
เห็นไหมเขาบอกว่าทันเหตุอัปเดต เราบอก up to second ทันวินาที
อา ครับ
แต่นี่ไม่ใช่ in trend ล้ำล้ำละ
ครับ
โอ้ล้ำนี่ ผมทำตัวล้ำมาตลอดนะเขาคิดอะไรกูคิดตรงกันข้ามอะ
<chuckles>
นิสัยเหมือนกันไหม
บ้างครับ
เพราะไม่ใช่คิดตรงกันข้ามนะทำด้วย
ต้องลงมือทำ
แล้วเปลี่ยนแปลงด้วย
ครับ
ถ้าผมพูดนะโอ้พูดเหมือนตอแหลโม้แต่มันจริง
ครับ
ใช่ไหมเวลาฟังคลิปผมแรกๆ
อาอาจารย์ชอบหลอกว่า ปรับพฤติกรรมแล้วมันจะ ส สุขภาพจะดีขึ้น อย่างเงี้ย
โอ้
ครับ
ปรับพฤติกรรมเป็นหน้าที่ของท่านผมไม่จับท่านปรับไม่ได้
อา
ใช่ไหม
ครับ
เออ
หลาย ๆ คนก็สงสัยนะว่า เออ
แล้วพอทำงานโอ้ยมึงทำไปคนเดียวเถอะกูไม่ทำละอ้าวแสดงว่าวิสองพันห้าร้อยกว่าปีมาเนี่ยคนถูกตกผลึกละ
อาใช่ อา
อันนี้แค่พฤติกรรมร่างกายแข็งแรงกับพฤติกรรมอาจจะใจตัวเองจะปรับง่ายไหมธรรมะกึ่งพุทธกาลเนี่ยคุณต้องทำตัวเองให้ได้ก่อนใช่ไหม
ไม่ง่ายครับ ใช่
นี่ง่าย
ไม่ง่ายครับ ไม่ง่าย
เนี่ยใจใจเป็นของเราเรายังปรับยากกายก็เป็นของเราปรับยากแล้วจะทำไง ไม่รู้ของใคร
ไม่ทำเลย <chuckles>
เรามีหน้าที่บอกนะ
ครับจริงๆ
เออมีหน้าที่บอกว่าทำอย่างนี้ดีเฮ้ย เห็นไหมพอ
แล้วแล้วเราจะ ที่บอกว่าทำอย่างงี้ดี เราจะ จะมาปรับพฤติกรรมได้ยังไง แนะนำเขาได้ยังไง
คำตอบอยู่ที่ชุมชน
อืม
อ๋อ
ผมต้องการให้ปราโมทมีชุมชนเร็วๆนี้ชุมชนสร้างง่ายแต่คนสร้างยาก
ครับ
เข้ามาเจอปราโมทอยู่คนเดียวน้องแนนอีกคนใช่ไหมถ้าลูกสองคนเอาด้วยก็อีกสองคนอย่างลูกสาวผมเนี่ยบอกมันรู้ล่ะก็เลยบอกว่ากูรู้จักมึงรู้จักกูก็ด่ามันหาเรื่องด่ามันสรุปว่าไอ้ที่เราพูดมันทำตรงข้ามหมดเลย
<chuckles> อยากได้อย่างอาจารย์ ทำเหมือนอาจารย์ไหมทำตรงกับเขา
เออ เออ
<chuckles>
ตรงกันข้ามทางผิด
ไปผิดหมดเลย
ไป
บอกห้ามอาบน้ำดึกกูจะอาบมีอะไรไหม
<chuckles> เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ทดลอง
ใช่ไหม
อา ครับ
แล้วเอออาบน้ำดึกห้ามนอนดึก
เอาตัวไปทดลองก่อน
อา เดี๋ยวฉันจะลอง
ไม่ได้นอนดึกก็นอนแล้วแต่เล่นเล่นเกม
อา นอนแล้วไง
เออไม่หลับ
ครับ
เออบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนอนนอนแล้วไงแต่มันมีทางแก้เราเว้ย
อา
เออ
<chuckles> คนฉลาด <chuckles>
คนเจอคนข้างๆตัวเนี่ยโอ้โห
โอ้ เยอะนะอาจารย์
แย่เลย
แล้ว เอ่อ เมื่อกี้มีอะไรนะ มี อะ
หนึ่งหนึ่งอาหารสอง
อาหารอากาศ
อากาศคือร้อนเย็น
ครับ
สามอิริยาบถคือ
อิริยาบถ
ต้องการที่คุณได้กินน้ำเนี่ยมันจะเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ
อาหยิบมากินน้ำนะครับ อา ขออนุญาตกินน้ำแป๊บ
อ่าผมก็กินมั่งหน้าม้า
เนี่ยครับ ชุมชนจะต้องมีขวดน้ำ อย่างงี้
อืม
เอาไป
คุณรู้ไหมแค่ถือขวดน้ำสามลิตรเนี่ยคนบอกโทษนะเฮียแดกเข้าไปหมดแล้วนะอ่า
<chuckles> ใช่
โอ้ยคนหนึ่งก็ถือตอนเนี้ยทีมชุมชนในชุมชนเนี่ยไม่ว่ากันพอออกถึงเราคือเขาถ้าคนไม่สงสัยก็ไม่ทำโอ้หมดแล้วมั้งอ่าถ้า
ครับ อา <chuckles>
ถ้าคุณไม่รู้ว่าเออแม่งแดกน้ำเยอะแบกน้ำ
ใช่ๆ ๆ อย่าง อย่างผมเจอกับตัวเองนะ ผมถือน้ำก็ถืออย่างเงี้ย เหมือนอาจารย์
เออเขาว่าไง
เวลาเดินทำงานเขาถาม "ไป ไปทำอะไร?" ก็บอก "กินนะครับเนี่ย กิน "
เขาไม่เชื่อเพื่อนเพื่อนไม่เชื่อ
ใช่ เขาไม่เชื่อ แต่เขา เขากลัวว่าจะปวดฉี่ ใช่ไหม กินน้ำนี่สำคัญมาก
สมัยก่อนเด็กๆจำได้ไหม
ครับ
แม่ซื้อกระติกให้ต้องสวยๆซื้อไปทำไมใส่น้ำกินไหมกิน
อา กิน
ครูครับขออนุญาตไปดื่มน้ำปัสสาวะครับ
<chuckles>
<laughs> สมัยก่อนผมไม่เอากระติกไป
ครับ
ผมไม่เอาเปิดก๊อกกินเลย
เออ เมื่อก่อนน้ำมันกินได้อาจารย์นะ
แบก เออแบกหนักตอนนี้ก็กินได้เขาบอกปลาปลาดื่มได้
เออ ใช่
เราก็เป็นเครื่องมือไอ้เครื่องขายเครื่องกรองรวยเลยเห็นไหม
อา
ยิ่งกลัวยิ่งรวยแอมเวย์เลยรวยคนรวยก็ขายเครื่องกรองนะ
ครับ
ไอ้เราไม่ได้กินเงินเราสมัยเล็กๆเนี่ยพ่อแม่ก็เทน้ำใส่ไอ้เปิดน้ำก๊อกใส่ตุ่มแล้วก็ตักกินเอาขันจำได้ไหมมีขัน
ครับ
ตอนแรกเราเนื้อฝนเปล่าน้ำก๊อกลูกเราประหยัด <laughs> กินน้ำก๊อกเนี่ยขันนะ ก็กินน้ำก๊อกมาตั้งเล็กทุกวันนี้ไปเอาไปหนามบินอ่ะมีไหมมีน้ำให้ดื่มไหม อ่ะกดกด
ก็ไปซื้ออา ใช่
แล้วแกว่าน้ำอะไร น้ำก๊อก ใช่ไหม
ครับ
แล้วกินไหม
ก็ซื้อ
<laughs>
<laughs>
เขาให้ล้างก้นหรือไง กดอย่างเงี้ย เออแล้วรอบสนามบินมีนะคือตามกฎหมายก็ต้องมีน้ำ
ครับ ครับ
สำหรับเขากินนะ
อา ใช่ สำหรับกรอก อะไรเงี้ย มี อากินด้วยครับ
เออ
ใช่
ผมก็ทำตามรัฐบาลนะผมเออ กินน้ำเนิ้มผมก็วิ่งเข้าไปกิน
<coughs> เออแล้ว น้ำนี่ต้องกินเยอะขนาด สาม ลิตรเลยเหรออาจารย์
ห้าลิตร
ต้องต้อง ห้า ลิตรใช่ไหม?
เออ เมื่อเช้าหมดไปแล้วลิตรครึ่ง นั่งเมื่อกี้กินข้าวเห็นไหมกินน้ำกินอะไรไปกินเสร็จไปขี้เลย อาหารเก่าออกอาหารใหม่มาหน้าตาจะดีขึ้น
ครับ
เด็กสังเกตนะกินไข่อะ
ครับ
ผมกินเข้าไปกินเข้าไปเดี๋ยวอยากขี้แล้ว มันมันไปกระตุ้นตับ ไอ้ไข่แดงนี่ไปกระตุ้นตับรู้ไหม กินสักพักหนึ่งห้าฟองเนี่ยเดี๋ยวก็สักพักติ้งตอง ติ้งตอง โอ้เหม็นเลยนะ เหม็นเลย เราก็คิดว่าเราขนาดเราไม่กินอย่างอื่นนะมันจะเหม็นอะไรมัน มันดึงออก
ครับ
บางครั้งก็หอมบางครั้งก็เหม็น ดึงเป็นละลอก
ครับ
คือถ้าไม่พิสูจน์เองเนี่ย ยังไงก็คิดไม่ออกหรอก เนี่ยที่ผมพูดเนี่ย มันก็คิดไม่ออกหรอกเพราะล้ำ คำว่าล้ำไม่ได้ล้ำก็อดีตมันก็ทำอย่างนี้
ใช่
เออ เขาว่าผม
จริง ๆ
เกิน ไม่ได้เกินก็ทำทำทำตาม ปู่ชีวก ปู่ชีวกว่าทุกอย่างเป็นยาใช่ไหมพอเรามา
ครับ
ใช้ตัวนี้เป็นบอกเขา
โดนนะ
โฆษณาเกินจริงโดนนะเดี๋ยวโดน
<chuckles>
แล้วกูก็ไม่ได้ขายหาอะไรด้วย
ใช่
อันนี้ก็ไม่ได้ขายนะจะซื้อก็ขายเลย
<chuckles> ตอนนี้ไม่ขาย
เออตอนนี้ไม่ได้ขายนะจะซื้อก็ขาย
<chuckles>
ขายกาแฟ
อา ครับ
สุขภาพเนี่ยที่กิฟฟลินอะไรก็ขายกันเยอะแยะ
ใช่
ใช่ไหมขายกันจน
นี่ยังไม่ได้โฆษณานะครับ ยัง
เออวางเฉยๆเนี่ยเขาเขียนว่าเจ็ดสิบสอง
เนี่ย ยังไม่ ยังไม่ได้โฆษณาอะไรเลยนะครับ อา ใช่
พัด
Coffee Plus
อืมตอนแรกฉันเขียนว่า Coffee เจ็ดสิบสองไหมอันนี้เขามาเปลี่ยนใหม่ใครไม่รู้เปลี่ยน
อา ใช่
นะครับ Coffee Plus
นี่ไม่ได้โฆษณา นะครับ
ไม่ได้โฆษณาวางเฉยๆก็
<chuckles> อา
ทำการเกินกำลัง อันนี้ดีนะ
ครับ
ไปอยู่ทะเล ทำหกชั่วโมงหรือแปด
สิบสอง ชั่วโมง
โอ้โหทำอยู่สองชั่วโมงเขาใช้คุ้มเลย
ครับ
คือเขาหารเลยว่า มัน
ใช่
คือหกหกมามารวมกัน
เอาจริง ๆ เลยอะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วกัน คือถ้า ถ้าเรานอนไปแล้วมีอะไรเสียหายแล้ว
ต้อง standby
เราก็ต้องสแตนด์บาย
ไม่เป็นไรก็ค่อยพัก
ครับ
พักปีเดือนหนึ่งเนี่ยนะ
ใช่ ๆ
พักปี
พักเดือนหนึ่ง พักเดือนหนึ่งก็เดือนหนึ่งก็มาหาเงินเลย
ครับ
เออไอ้เงินนั้นเงินมันได้ฟรีทุกเดือน
อาใช่
แล้วไอ้เดือนหนึ่งไม่รู้จักมาหาเงินมานั่งทำอะไร
ครับ
มาใช้เงิน
<laughs>
ก็ทำมาตั้งนานใช่ไหม
เลยต้องมาหาเงินแล้ว
เออ
ครับ
ทำไมแกไม่คิดใช่ไหม
ลืม
ระหว่างเดือนนึงเออ
โง่ <laughs>
เดือนหนึ่งก็มาหาเงิน
ครับ
เออหาที่ไหนอะมาหากระหยกก็ได้
หาอาจารย์ <laughs>
ใช่ไหม
ครับ
เป็นฉันฉันไม่อยู่เฉยนะเว้ยขนาดฉันเรียนหนังสือนะทั้งปีฉันไม่เข้าห้องเรียนไปหาแต่ตังค์
ครับ
เพื่อมาให้เพื่อนที่ยากจนไอ้เพื่อนมันก็จนอยู่อย่างเงี้ยแล้วจบกูมองไปแล้วจบก็เป็นขี้ข้าแล้วกูเป็นเจ้านายอยู่ดีต่อไปกูจะเป็นเจ้านายมึงเพราะกูหาให้มึงเจ้านายไม่ใช่ใช้เขานะหาตังค์ให้เขา
ครับ หาอีกเยอะใช่ไหมอาจารย์
เออหาเออมึงขี้เกียจนักเดี๋ยวกูหามึงเยอะๆเออผมจะคิดกลับกันเห็นไหม
ครับ
สรุปแล้วนิสัยที่ขยันหาเงินให้คนอื่นเนี่ยเคยมีที่ไหนไหมครับเคยเห็นที่ไหน
น น้อย นอกจากพ่อแม่ <laughs> ครับ
เออใช่ ต้องทำตัวเหมือนพ่อแม่
ครับ
แล้วก็เห็นคนคนอื่นเป็นลูกหมดเลยแล้วสรุปลูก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 เป็นไงครับด่าทะเลาะกันดื้ออีก
ดื้อ
อา ใช่
ธรรมดาแหละครับ
ครับ
เออดื้อแล้วพ่อแม่ว่าไงตบไหมตีไหม
ไม่ตก ก็ต้องให้มัน
ช่วยยังไงก็ลูก
โอ้
<laughs>
แล้วลูกพิการต้องดูไหม
ดู
ดู
โอ้โหขี้เกียจดูไหม
ขี้เกียจ
โอ้มันไม่ทำงานได้แต่บ่นโอ้
แต่ก็ต้องดู ครับ
ใช่ไหมตอนนี้ผมคุณจะสร้างชุมชนสร้างอะไรคุณต้องเป็นพ่อเออแนนต้องเป็นแม่
ครับ
นะแม่นม
อา
ให้ลูกดูดนม
โอ้ไม่ใช่แค่ลูกเลย
ต้องให้ทุกให้ทุกคน <laughs>
ไม่ใช่ก็แกหาตังค์ไว้กับแนนไง
ครับ
ใช่ไหมสรุปแล้วนู่นไปหาคนนู้นของกูไม่มีใครมาหาสบาย
ใช่
แค่หาเงินก็ลำบากแล้ว <coughs> อันนี้ตอนจ่ายเงินหนักกว่าหานะพี่จะให้ใครดีเพราะทุกคนอยากได้ไม่ทำอะไรเลยแล้วจะเครียดไหมถ้าเขาไม่ทำไม่ทำอะไรเลยแล้วเขามาเอาตังค์อ่ะไม่เคยทำงานเลยนะจะมารับแต่ตังค์ตอนนี้แนนก็จะมีเทคนิคอยากได้ตังค์เหรอฟังเล่านิทานสักเรื่องหนึ่งโอ้เรื่องนี้สองวันยังไม่จบ <laughs> ผมโดนขอลึงหนึ่งแม่เดี๋ยวฟังแม่จะเล่าเรื่องให้ฟัง <laughs> โอ้
ไม่ได้สักที
โอ้จะได้ตังค์ไอ้ดีไหม
อา ดี
เล่าเรื่องชีวิตลำบากโอ้อย่างงุ้นอย่างนี้เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
พ่อปราโมทเขาลำบากกว่าจะหาเงินได้นะทีหลังจะให้ลูกอย่าให้ง่ายนะมาละมาแม่จะเล่าเรื่องพ่อให้ฟังปาโอ้ยจะเงี้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอืมแม่แม่ฉายหนังซ้ำแล้วเออจะเอาตังค์อีกฉายหนังซ้ำโอ้รู้แล้ว
ลำบากเกิน
<laughs> โอ้เดินอย่างงี้โอ้แม่ไม่เอาตังค์ได้โอ้พอพอพอไม่เอาตังค์ก็ได้แม่ก็ฉายหนังซ้ำอยู่อย่างนั้นนะ
ครับ
เออแม่จะเล่าให้ฟังตอนสมัยแม่อยู่นครสวรรค์นะปีนรถไฟแม่จำได้เลย <laughs>
<chuckles> แล้วแล้วมันได้อะไรอาจารย์
เอ้า คุณดูหนังแล้วคุณได้อะไรสงสารแม่ แม่ลำบาก
อ๋อของชีวิต <chuckles>
เออคิดดูดิแม่กว่าจะเกาะรถไฟโหต้องเป็นสาวเนี่ยเกาะรถไฟ
ครับ
เออ กว่าจะได้ตังค์บาทหนึ่ง เล่าให้เขาฟัง เออพ่อปราโมทก็ดูนี้มีเครดิตบัตรอะไรก็ <laughs> สเต็กหมด <laughs> เอ้า
เออใช่ใช่
ต่อไปเขาต้องมารับช่วงเม็ดไฟใช่ไหม
ครับ
เล่าไปเลย
เราก็ต้องมาดูชุมชน
ตัวรู้แล้วสมัยก่อนจำได้ไหมมีโรงหนังชั้นสอง ดูเคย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 เข้าไหม
ที่ไหนจ๊ะ
ที่กรุงเทพอะโรงหนังพระโขนงรามาราคลองเตยรามาเนี่ยไม่
อยู่ผมอยู่โคราชอาจารย์
เขาอยู่โคราชเขาอยู่โคราชกัน
โคราชก็มีโรงหนังชั้นสอง
ชั้นสอง <chuckles> ชั้นสองไหน
โอเคเอาสองก็สองอาจารย์ <chuckles>